ลืมความกังวลด้วยกิจกรรมง่ายๆ วันละ ห้า นาที สับเปลี่ยนการทำงานของสมองด้วยการทำความสะอาด อาบน้ำ และวิ่ง คนคิดบวกลืมความทรงจำแย่ๆเก่ง ในโลกนี้มีคนที่สามารถสับเปลี่ยนอารมณ์ได้อย่างรวดเร็ว แม้จะทำอะไรผิดพลาดก็สามารถเริ่มสิ่งอื่นต่อได้ทันที ที่จริงแล้วคนแบบนี้ยังสามารถลืมความทรงจำแย่ๆได้อย่างรวดเร็วอีกด้วย ความทรงจำจะฝังอยู่ในสมองกลีบขมับ ซึ่งอยู่ในสมองใหญ่ก่อนเป็นอันดับแรก และจะถูกดึงออกมาเพื่อส่งต่อไปยังสมองส่วนหน้า และเก็บไว้ในความทรงจำใช้งาน การลืมก็คือสภาพที่แม้ความทรงจำจะยังหลงเหลืออยู่ในสมองกลีบขมับ แต่ถูกลบไปจากความจำใช้งานซึ่งอยู่ในสมองส่วนหน้า เราไม่สามารถลบความทรงจำออกจากสมองได้ทั้งหมดก็จริง แต่ถ้ามันไม่อยู่ในความทรงจำใช้งานแล้วก็ยากที่จะนึกออก โดยสรุปแล้วถ้าอยากจะลืม อย่างน้อยเราก็ต้องทำให้มันหายไปจากความจำใช้งาน ซึ่งต้องอาศัยการเปลี่ยนบรรยากาศด้วยครับ คั่นจังหวะให้ชีวิตประจำวัน การเปลี่ยนบรรยากาศนั้นใช่ว่าเราต้องทำอะไรเป็นพิเศษ ขอเพียงแค่ให้คั่นจังหวะการใช้ชีวิตประจำวัน เหมือนเวลาเราใส่จุดลงที่ท้ายประโยคเพื่อแสดงการจบประโยคก็พอครับ ผมเชื่อว่าที่ผมไม่เก็บความเครียดไว้อีกต่อไปนั้น เป็นเพราะรู้จักการคั่นจังหวะนี้เอง ตั้งแต่เด็กๆจนถึงราวๆสมัยมหาวิทยาลัย ผมมีนิสัยชอบคิดมากไม่เลิกเวลาทำอะไรผิดพลาด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์กับคนอื่นหรือเรื่องความรัก หากพลาดขึ้นมาก็จะซ้ำเติมตัวเองเกินพอดีอยู่เรื่อย จนมาวันหนึ่งผมคิดขึ้นมาได้ว่าทำอย่างนั้นไปก็ไม่ได้เกิดผลดีขึ้นมาแต่อย่างใด จากนั้นพอผมมีเรื่องอะไรกังวลขึ้นมา ก็จะไม่ค่อยย้ำคิดย้ำทำมากเท่าเดิมอีกต่อไป ถ้าถามว่าเราจะคั่นจังหวะให้ชีวิตประจำวันอย่างไร มันมีกลวิธีอยู่ครับ ทั้งนี้ไม่ใช่การพยายามฝืนเปลี่ยนความรู้สึก แต่ต้องอาศัยการทำแบบฝึกหัด นั่นก็คือ ให้ทำอะไรที่เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายสักอย่างละ ห้า นาที เช่น ทำความสะอาดบ้าน ล้างจาน อาบน้ำ เดินเล่น หรือวิ่ง เพื่อคั่นจังหวะชีวิตประจำวัน รวมทั้งสับเปลี่ยนความรู้สึกไปด้วยพร้อมๆกัน ข้อดีของตัวอย่างกิจกรรมง่ายๆเหล่านี้คือ มันทำให้เราสามารถทำกิจกรรมสั้นๆได้อย่างมีสมาธิ ทำให้ความทรงจำที่ไม่ต้องการ ไม่มีโอกาสเข้ามาฝังตัวอยู่ในความจำใช้งานได้นั่นเอง นอกจากนี้ การมีสมาธิจดจ่อกับกิจกรรมที่ได้เคลื่อนไหวร่างกายก็ถือเป็นการใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันขณะด้วย ในทางตรงกันข้าม สภาพที่มีความกังวลไม่เลิกต่อเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แสดงให้เห็นว่าเราถูกระบบความทรงจำเข้าครอบงำและไม่สามารถอยู่กับปัจจุบันขณะได้ ดังนั้นข้อสำคัญก็คือ ถ้าเราทำท่าจะถูกความทรงจำเข้าครอบงำ ให้รีบขยับตัวทำอะไรทันที ประเด็น จดจ่อกับการทำกิจกรรมง่ายๆ และตัดขาดจากความทรงจำที่ไม่ต้องการ